สวัสดีครับ พวกเราคณะดนตรีร่วมสมัยคณะมะขามแป้มเฮ้ยมะขามปุ้มเฮ้ยมะขามป้อมเฮ้ยถูกแล้ว
สวัสดีครับพระเจ้าค่ะ สวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดินรอเลยอ่ะ เย้เช่ ยังเหนือ
เมื่อกี้พี่บอกว่าอยากทำอะไรพี่มาเชียงใหม่พี่
ฮะอ๋อจะตะโกนบนหลังคารถครับ
ว่า เชียงใหม่ โอ้โหนึกว่าจะแรงกว่านี้
ต้องรถแดงด้วยพี่รถแดงด้วยพี่
แรงกว่านี้หน่อยครับ
โอ้ย
ไม่ไม่ มึงยืนสามโล
เตอร์ทำอะไรอ่ะ
บูธของกระทิงแดงนี่เท้าเท้างดงามครับเรียกว่า art direction เนี่ย
สะอาดปะ
แตกต่างอะไรจากที่แฟชั่นกรุงเทพเลยนะครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับ ประตูจะเปิดแล้วนะครับ
น้ำหมดด้วยเหรอ
ก็ น้ำที่ต่ำต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การ
อุ้ยนั่นสิ เฮ้ยพี่ คนเล็กคนอะไรนะคนอะไรนะที่อะไรนะรายการ
อะไรปาร์คจะทำอะไร
คนอวดนมคนอวดนม
คนอวดนม
สวัสดีครับพี่ป๋อง
นมอวดผี
ผมตักครับพี่ป๋อง
แล้วเป็นเสียงพี่ป๋อง
พี่ป๋องครับ
เสียงพี่ป๋องจากห้องส่ง
สวัสดีครับตั๊กครับ
ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
วันนี้ตั๊กเอ่ออยู่ที่ไหนกันครับผมยังไง
คือเอาง่ายๆผมไม่อยากพูดพี่ผมไม่อยากพูดพี่มันน่ากลัวมากพี่
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับผม
มันน่ากลัวจริงๆพี่มัน
ครับครับครับแล้วไงต่อครับ
ไม่พอดีกว่าพี่พอดีกว่าผมไม่อยากขายแล้วพี่ผม
ครับครับไม่ได้ครับเอาต้องไม่ได้เพื่อคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับต้องเอาให้สุดครับผม
ไอ้นี่ไอ้นี่กิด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 ไอ้พูดเป็นทางการพูดเป็นทางการ
เดี๋ยวผมจะต่อสายไปที่คุณกิตเลยแล้วกันครับคุณกิตครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
มุกขาดมุกขาด
คลิปหมดอ่ะมีแค่นี้อ่ะ
เขาบอกแค่นี้
ไม่ได้ฟังรายการ
ไม่ทางการวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับครับผมเอ่อที่จังหวัดอุทัยานะครับแต่ว่าเราก็จะไปดูกันว่า
เฮ้ยพอพี่พอพี่น่ากลัวพี่ผมกลัวพูดแค่นี้ผมกลัวแล้วพี่อุ้ยขนลุกสู้เลยนี่ดูอุ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออปวดปวดปวดขี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมตั้มคณะดนตรีร่วมสมัยคณะมหาป้อม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นซึงที่ถูกต้องครับ
เอาไง
อยู่ร้านเนี่ยแต่มันปิดแล้ว หลายคนสงสัยว่านี่คอร์ดอะไร
อ่า คอร์ดอะไร
A ครับ
อ๋อ
พี่ F sharp พี่
เสียงนี้ C sharp minor
อ่า minor ด้วย
หลายคนสงสัยว่า เมื่อกี้คอร์ดอะไร เมื่อกี้ E flat
อ่า
พอเถอะอยากแนะนำเสนอครับ
ครับ
เฮ้ย
คอร์ดอะไรรู้ไหม
คอร์ดอะไร
คอร์ดเจ็ด
ขวยเนื้อขวยเนื้อขวยเนื้อ